นะครับนะสำหรับ New Say Hello to หน้าที่ 29 ในส่วนที่เป็น Workbook นะครับป .2 คุณครูอภินันท์ก็นำมาเฉลยนะครับ หรือว่านำมาช่วยให้นักเรียนเท่าที่จะช่วยได้ตามสไตล์ของคุณครูนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณครูมีจุดประสงค์ให้นักเรียนได้เกิดความรู้ขึ้นมาด้วยนะครับ Write นะครับ แปลว่าเขียน the letters letters ในที่นี้นะครับผมไม่ได้แปลว่าจดหมายนะครับ แต่แปลว่าตัวอักษร ให้เขียนตัวอักษร in order in order นี่แปลว่าเรียงตามลำดับให้ถูกต้อง นั่นก็หมายความว่านี่นะครับ ก็เขียนมาว่า R E D R E เรามาเขียนเรียงซะใหม่นะครับ เรียงตามลำดับให้ถูกต้องเป็น R E D นะครับ อ่านว่า red แปลว่าสีแดง อันนี้เขาเรียกว่า in order นะ โอเคเข้าใจนะครับ คือเรียงเสียใหม่ให้ถูกต้องเขาเรียกว่า write the letter in order คุณครูก็เลยแปลว่าจงเรียงตัวอักษร จงเขียนตัวอักษรเรียงตามลำดับวงเล็บ เรียงตามคำศัพท์ที่ถูกต้องนะครับเข้าใจตามนี้นะครับนะ และแล้ว complete the sentences นะครับทำประโยคต่างๆ เหล่านั้นให้สมบูรณ์ and color และก็ให้ระบายสีบอลลูน ให้ระบายสีลูกโป่งลงไปด้วยนะครับนะ ข้อที่1เนี่ย red สีแดง Sunday is red นะครับ วันอาทิตย์สีแดงก็ให้ระบายสีแดงลงไปที่ลูกโป่งนะครับ เราก็เปลี่ยนจาก DRE มาเป็น RED นะครับ นี่เขาทำให้เติมลงไป ส่วนข้อ 2 นะครับเขาเขียนสลับกันอย่างนี้นะครับ เราก็มาเขียนสมัยเป็น yellow เป็น Monday is yellow วันจันทร์สีเหลืองนะครับMonday แปลว่าวันจันทร์นะครับ yellow แปลว่าสีเหลือง is ทำไมไม่แปลนะครับ นักเรียนตอบได้ไหมครับ ถ้าเรียนมากับครูอภินันท์ตั้งแต่แรก ๆนะครับ จะตอบได้ทันทีเลยคือกฎหลักไวยากรณ์บอกว่านะครับคำ adjective นะครับ yellow เป็นคำ adjective verb to be ที่นำมาใช้คู่กับคำ adjective นั้นไม่จำเป็นต้องแปลนะครับนะ is เนี่ยไม่ต้องแปลเลยนะครับ ไม่ต้องแปลว่าเป็นอยู่คือนะครับ โอเค นั่นคือหลักไวยากรณ์ชนิดหนึ่ง โอเค Tuesday is pink นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้มาเขียนสมัยเป็น pink ก็วันอังคารสีชมพู นี่นะครับ สีอะไรครับ green นะครับ สีเขียว วันพุธสีเขียวนะครับ อันนี้เรียงใหม่เป็นสีส้มนะครับ วันพฤหัสบดีสีส้มนะครับ อันนี้ blue นะครับ B L U E วันพฤหัสวันศุกร์นะครับ ตัวทีครับ วันศุกร์สีฟ้า ส่วนวันสุดท้ายคือวันเสาร์นะครับ purple นะครับ P U R P L E นะครับ purple สีม่วงนะครับ วันเสาร์สีม่วง เป็นว่าจบหน้าที่ 29 ครับผมนะคุณครูไปเร็วเลยนะครับ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจหรือคุณครูสอนเร็วไปก็เปิดดูหลาย ๆ รอบนะลูกนะแล้วก็จะเข้าใจนะครับผม โอเคครับ ไปต่อหน้าที่ 30 เลย
Alright.
Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.